ข้างหน้าเราอ่ะมันเป็นทางที่ต้องระวังนะครับในการขับอ่ะนะ หมายถึงรถมอเตอร์ไซค์นะต้องระวังเป็นพิเศษ พยายามอย่าไปขับใกล้รถใหญ่เขาอะครับ เส้นนี้นะก่อนจะถึงนะ เพราะว่ามันจะมีโมเมนต์ประมาณว่า รถหน้าเขาเบรกแล้วเราก็ <laughs> จะจอดยากเนื่องจากรถเราเป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะเนี่ยเส้นเนี้ยฮะตรงเนี้ย คนชอบ ตกร่องอยู่เรื่อยเลยอ่ะ แล้วก็พยายามใช้เกียร์ที่เหมาะสมประมาณเกียร์สองครับ กำลังดีแล้วก็เว้นระยะห่างคันหน้าให้เยอะๆหน่อย เนี่ยตรงเนี้ยคนชอบหล่นฮะ ถึงแล้วจ้าวิว ฉันมาทำอะไรที่นี่สวัสดีครับ เฮ้ยวันนี้โล่งจังเลยอ่ะ <laughs> ผมว่าจะมาเมื่อวานเอ้ย
วานคนเยอะมาก
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอให้เขาไปทำงานก่อนแล้วเราค่อยแวบมา
คนเยอะมากเลย
<laughs> ครับ วันหยุดเนาะ โอเคผมครับ ไปแล้วจ้ะ
ฝากด้วยนะ
อ๋อขอบคุณครับ นกเงือกก็มา นี่นะ <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ ไปเอาลานกลางเต็นท์ก็ได้ ไปเลยจ้า เนี่ยตรงนี้น่ามากางเต็นท์นะครับมีโอกาสว่าจะมาอยู่นะเอ้าเขาทำถนนใหม่ <laughs> อุ้ย อุ้ย เขาทำถนนใหม่เหรอ อ๋อ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย ไป ไป แวะไป หาจุด พักกันหน่อย <laughs> เนื่องด้วยวันนี้เราไม่ได้หมายจะ ขึ้นไปตรงข้างบนนะฮะ ก็เลยน่าจะได้ขี่รถเล่นโซนๆนี้แหละ หาจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆนะ อืม อุ้ยผีเสื้อก็เยอะนี่ นี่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  อุ้ยผีเสื้อเยอะให้ตรงนี้ นู่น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  โดยที่ไม่ต้องไปข้างล่างก็ได้ เออดีอ่ะ ทำถนนใหม่เอาเสลี่ยมเลย โอ้ สวัสดีครับ <laughs> ลาดยางตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> มาแล้วก่อนจะเป็นทางแดงอยู่เลย <laughs> อ่าเดี๋ยวหาจุดจอดกันจ้าเออเดี๋ยวฝั่งนู้นน่าไปครับน่าไปน่าไป นี่หาที่จอดล่มๆก่อนนะ ไม่ได้ เป๊ะ อืม คนน้อยจริงๆนะนี่เหรอ <laughs> โอเคครับได้ละ ทีนี้ก็รอลุ้นว่าจะจมไหม <laughs> โอเค ถึงแล้วครับ ข่าวดีชันตะเถน ทำถนนแล้วอ่ะ แต่ปัญหาคือ ไม่ใช่ปัญหาหรอก ไม่มีตีนเป็ดครับ ก็เลยต้อง เนียนๆไว้ก่อนโอเค อ่าฮะ มา บรรยากาศดีครับผม ดีดีมากมากมาก <laughs> ดีมากมากเลย เออเขาทำใหม่ดีจริงๆอะฮะ แต่เขาคงไม่ให้ให้ให้รถเราลงหรอกนะ เพราะว่าข้างล่างไม่มีที่จอดครับแล้วก็ อันตรายด้วยแหละสูง โดยรวมๆแล้ว แค่นี้ก็โอเคแล้วนะผมว่า โอเคครับเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อน